ฉลาดที่แท้จริงนะคะจริง ๆ แล้วนะคุณรู้ไหมว่าคนฉลาดเนี่ยมันไม่ได้วัดกันด้วยแค่สติปัญญาอย่างเดียวคือจริง ๆ บางอย่างเนี่ยนะสติปัญญายังฝึกได้เลยคุณรู้ปะหมายความว่าถ้าคุณฝึกทักษะฝึกการคิดฝึกความจำบ่อยๆ มันก็พัฒนาได้ แต่หนึ่งอย่างที่ทุกคนควรพัฒนาคือฉลาดทางอารมณ์ เพราะไม่ว่าวันนี้คุณจะเก่งในด้านตรรกะด้านความจำแค่ไหน ถ้าวันหนึ่งที่คุณไม่ฉลาดทางอารมณ์ขึ้นมา คุณก็ทำพลาดได้เหมือนกัน และพอทำพลาดก็ไม่ฉลาดแล้วไง เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นฉลาดทางอารมณ์ดีที่สุด ยกตัวอย่างเช่นอะไร คุณจัดการอารมณ์ได้ยังไง เวลาคุณเจอเรื่องที่เข้ามา อย่าเพิ่งตอบโต้ คิดถึงข้อดีข้อเสียที่มันจะเกิดขึ้น คิดถึงอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันจะเกิดขึ้น นั่นคือสติไง ถ้าคุณมีสติ เวลาคุณตัดสินใจด้วยสติปัญญามันจะมา แต่ถ้าคุณตัดสินใจทุกอย่างด้วยอารมณ์ มันไม่มีแน่นอน ไอ้ตรงสติปัญญานั้นมันไม่ได้ใช้การ เพราะมันทำด้วยอารมณ์อย่างเดียว เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณควรต้องฝึกคือฉลาดทางอารมณ์ ไม่ใช่คนที่เสียงดังชนะนะ ไม่ใช่คนที่ตะโกนด่า คนที่เสียงดัง คนนั้นไม่ชนะนะแต่คนที่ช